ครับผมเจอกันอีกเช่นเคยครับ EP 2 EP 2ต่อคือเก่า ต่อคือเก่าต่อหยังนี่ครับต่อหยังนี่ ตอนนี้กำลังขึ้นหลังคา ซึ่งเลย step ที่สิให้เบิ่งเนี่ยไปหลายเติบแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าช่วงเมื่อกี้นั่นขึ้นอีหยังไปแด่นะครับจาก EP แรกครับกะ ที่ว่าไปหาพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยมาเนาะ ซึ่งพวงมาลัยก็ได้มาแล้วซึ่งกระปุกเกียร์มันใหญ่พอสมควรได้ของอัน Isuzu Dragon นะครับ ในรุ่น Isuzu Dragon เลยมาใส่ไปครับ อย่างใหญ่เลย โลโก้ Isuzu อย่างดี <laughs> ชุดนี้ครับ ขึ้นมานี้แล้ว พวงมาลัยเป็นของโตโยต้า นะครับได้มาราคาอยู่ที่ 3,300 นี่รวมชุดนี่ ได้ขานี่มาชุดพวงมาลัยปึ๊บลงมาได้ก้าน ได้เกียร์ ปึ๊บ แล้วก็ได้กระปุกเกียร์ชุดนี้ ซึ่ง ก็ใหญ่พอสมควร ปึ๊บแล้วเขาก็มาต่อครับลงข้านลงหยังครับอันนี้ผมใส่น้ำมันขาบมันก็สีหลายจักหน่อย ก็ใส่งานคล่องตัวแล้วครับ ก็ถือว่าเบานะขนาดไม่ได้ใส่ลูกปืน นะครับเบาอยู่ถือว่าเบาอยู่ เวลารถออกตัวมันก็จะคล่องตัวกันนี่ นะครับ ถือว่าสำเร็จในขั้นตอนของพวงมาลัย ปึ๊บลงมานี่ครับ แล้วก็สิได้ จุดนี้สิได้เฮ็ดพิธีหุ้มขึ้นมา ตกแต่งนิดนึงครับให้มันสวยงาม แล้วก็เฮ็ดสีเนาะ มันก็สิออกมา ตามรูปแบบที่เราต้องการ เดี๋ยวสิถ่ายด้านหน้าให้เบิ่งครับโครงสร้างมันมาจังซี่ล่ะ นี่ไง พวงมาลัยก็สิสูงเกินหัวรถนิดนึง ครับ มาที่นี่ ตัวนี้ ชุดเกียร์ที่ถ่ายเบิ่ง ของต่อจาก EP แรกรู้สึกว่า ผมโยงโซ่ขึ้นมานี่ปั๊บแบบนี้เนาะ มันเข่ายากครับปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บมันแข็งเกียร์บิ๊กจิ๋วมันแข็งจังหน่อยเนาะ ก็เลยว่าสิเปลี่ยนวิธีการเฮ็ดเป็นขั้นชักเอา เฮ็ดเป็นขั้นชักแป๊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 กเอาครับมันจึงสิโอเค เสร็จปึ๊บ ตัวนี้ใส่เหล็กฉาก นะครับเหล็กฉาก2ตัวมาต่อกันตัดออก แล้วก็ต้องเน้นวิธีการคือเน้นขันน็อตครับเพราะว่าจังซี่ เวลาเขาถอดเขาหยังปุ๊บเขา service มันจะง่ายขึ้นนะครับ มันจะใส่ง่ายขึ้น อันนี้ก็เรียนรู้จาก เขาบอกมาอีกทีนึง แต่คันนี้ก็ยังไม่ได้ลองใส่เพราะว่าผมเฮ็ดคันแรก เฮ็ดใส่เองครับบ่ได้เฮ็ดขาย ทำใช้เอง เพราะว่าเสียไปลงทุนซื้อรถไถใหญ่นี่ก็ ราคาสูงพอสมควรเนาะ ปึ๊บใส่เหล็กฉากต่อขึ้นมาเป็นโครง นี่ครับเป็นโครงตั้ง เพื่อใส่หลังคา ส่วนเบิ่งทรงจากด้านข้างนะครับก็นี่แหละโอเคแล้ว ตรงนี้ก็สิเป็นหลังคาเนาะหลังคาลงมาสิปั๊บ ก็สิโอเคเด้ เฮ็ดใหญ่จักหน่อยครับหลังคาเพราะว่าต้องการใช้งานจริงบ่ได้ต้องการเฮ็ดสวยงามปานใดครับ เน้นการใช้งานจริงเท่านั้นครับ กะลองเฮ็ดเบิ่งครับ บ่เสียหายบ่เสียหลาย ผมตั้งงบไปประมาณ10,000สิได้ส่ำใดต้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเค ตอนนี้กำลังสั่งเบาะรถไถมาอยู่เบาะไถสมเนาะ ก็สิใส่ตรงนี้แหละ ก็ต้องรอเบาะซะก่อนว่าสิเชื่อมเหล็กไปจั่งใดเพราะว่า มันต้องได้ แต่ว่าเจาะรูไว้เพื่อละ เจาะรูใส่สว่านเจาะไว้เรียบร้อยแล้วครับ อุปกรณ์เครื่องมือเต็ม <laughs> ส่วนสิเป็นขั้นได้ครับพี่น้องต้องอาศัยระยะเวลา พอสมควรเพราะว่าเฮาบ่มี เวลาเฮ็ดหลายครับนี่ครับ เอาเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปนะครับเด้อ ขึ้นรูปร่างรูปทรงได้กะพอสมควรแล้วครับ มื้อนี้นะครับ ได้ระบบเบรก ได้ระบบเบรกใหม่ครับนี่ ระบบเบรกทำเอง นี่ใส่คันเก่า อันนี้คือคันมันลูกกลิ้งนะครับ แล้วทีนี้อันนี้เป็นบ่แน่ใจว่าลูกสูบหรือยัง นี่ครับ เอาไว้เหยียบจังซี่นะ แน่นตึกเลย เฮ้ยเจาะ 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 เนี่ย เอา แล้วสิถ่ายให้เบิ่งระบบเบรกครับว่าเฮ็ดลักษณะใด ท่านผู้ชมก็เอาไปดัดแปลงได้นะครับเด้อ อันนี้เป็นคันเก่า คันเก่าจากอันลูกกลิ้งนี่ครับ ผมก็หย่อนโซ่ลงไปลักษณะนี้ โซ่รถมอเตอร์ไซค์ครับ สเตอร์รถมอเตอร์ไซค์ ปึ๊บ เสร็จปุ๊บ ล็อกตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ เวลากดเบรกปุ๊บ ปุ๊บ ครับ มันจะกดน้ำหนักของเบรกได้แบบเต็มที่เลยครับ กดแฮงเลยก็ได้ จนแบบลากล้อก็ได้ครับ ให้ว่าลากล้อได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เบรกเดิมของรถไถ ปึ๊บ แบบกดลงไปแบบแน่นเลย แบบว่าลากล้อได้เลย เสร็จปุ๊บ เราก็จะดึงสปริง สปริงโยงขึ้นมาทางเทิงนี่ครับ โยงขึ้นมา นี่ครับ มันจะเลี่ยงไปข้างหน้าปุ๊บ เมื่อเรากดเบรกเนี่ย ปั๊บ แน่นเลย แบบว่าแน่นตึกเลยครับ เสร็จปุ๊บ มื้อนี้ผมเปลี่ยนระบบเกียร์ใหม่นะครับ เพราะว่าโยงเป็นคันชักคันหยังแล้วก็ โอ้ เข้ายากเหลือเกิน เพราะวันที่นี้ใส่สเตอร์น้อย นี่แหละครับ การเรียนรู้กับการพัฒนาไปพร้อมๆ กัน เรียนผิดเรียนถูก เรียนผูกเรียนแก้อย่างนี้ครับ ใส่สเตอร์คู่เลย สเตอร์หน้ามอไซค์ละ 20 บาทได้สี่สเตอร์ครับ อ้ายต่อการช่างนะครับ บ้านน้อยนาสี บอกว่าเอาซื้อมาได้ครับ มาได้ มันคือของมันต้องนี่ ก็ต้องซื้ออุดหนุนกัน นี่ครับ เกียร์ผมเสียไว้หม่องกลาง แล้วก็ไว้เล่นของเจ้าของนี่ นี่ เข้าง่ายขนาดเลยบัด ปึ๊บ โคตรง่ายเลย เกียร์ถอยก็ง่าย เกียร์นั่นก็ง่าย โอ้ย โห สิเฮ็ดจังซี่แล้วนี่ เห็นไหม เกียร์ถอยได้หมดครับ เข้าง่าย เข้าง่ายมากๆ นี่สุดยอด บาดที่นี่สิให้เบิ่งหลังคาครับ ชุดหลังคา นี่เป็นจั่งใด จัดทรง จัดทรงหลังคานะครับ ปึ๊บ ก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าหยังติ มันสิซ่อยในการบังลมบังแดด บังแดดนี่แหละสำคัญ ยิ่งใหญ่ยิ่งดี โอ้ พระอาทิตย์สวยงามเลยครับ ใช้เวลาเบิดมื้อคือเก่า อยู่กับมันนี่เบิดมื้อเบิดเว็น เนี่ยหลังคา ก็ใส่ ตอนแรกใส่เหล็กฉากตั้ง มันเหลือเหล็กฉากอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เส้น ก็เลยตัดพอดี พอดีเป๊ะๆ เลย เสร็จปุ๊บใส่เหล็กแบนครับ เหล็กแบน หนึ่ง สอง สาม ดัดมือนี่แหละ เวลาดัดโค้งดัดมือครับ แต่ว่าเข้ามุมบ่งามปานใด ถ้ามีเวลาอีหลีก็คือใส่เหล็กแบนทั้งหมดเลย แล้วก็ขึ้นสันโค้งนะครับ สันโค้งจากด้านบนขึ้นไปปุ๊บ มันก็โค้งไปล็อกกัน ล็อกทั้งสี่มุม เสร็จปุ๊บ มันจะแข็งทันที ตอนนี้ก็ยังโยกนิดนึง พอล็อกปุ๊บ กาดปุ๊บ มันก็สิแข็งครับ นี่ก็เบิ่งความคืบหน้าเรื่อยๆ ต่อไปนะครับ กะมื้ออื่นนี่กะสิได้เริ่มต้นเฮ็ด เนี่ยช่วงกลางนี่แหละ โยงนี่ เดี๋ยวสั่นก็พักไปสีข้าวครับ สิได้ไปสีข้าวก่อน ปึ๊บปึ๊บ โยงเป็นเส้น เป็นเส้น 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 เสร็จปึ๊บ ปึ๊บ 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 หุ้มเบาะ หุ้มหนัง นี่ครับ มื้อนี้มักแต่ระบบเบรกเนี่ย สุดยอดเลยนี่ แน่นดีขนาด เกษตรกรผู้เจริญนะครับ กะนำเสนอ EP 2 ส่ำนี้ครับ EP 2 เด้อ โปรดติดตาม EP 3 ต่อไปครับ